ท่านประธานคะ เออ พวกเราขอไม่รับโดนัทพวกนี้ได้ไหมคะ
โดนัท อ๋อ ที่หัวหน้าเอาไปแจกให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือว่า
เป็นไงบีม คุยหรือยัง
ทำไมล่ะ พวกเธอไม่ชอบโดนัทกันเหรอ
ก็ชอบค่ะ แล้วมันก็อร่อยมากด้วย แต่แต่ว่า
แต่อะไร
แต่ถ้าเอามาแทนเงินเดือนแบบนี้ พวกเราขอไม่รับนะคะ
ต่อไปนี้ฉันจะจ่ายเงินเดือน โดยการแจกโดนัทให้ทุกคนแทน
ฮะ โดนัทเหรอครับ
ใช่ อร่อยมากเลย ฉันทำเองกับมือเลยนะเนี่ย เอาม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 าหยิบไปคนละถุง เอามาสิ
ครับ
เอาหยิบไปคนละถุงเลย
ฮะ นี่หัวหน้าเขาจ่ายโดนัทแทนเงินเดือนเหรอ
ตอนนี้ยังหรอครับ แต่เขาแจ้งว่าสิ้นเดือนจะจ่ายเป็นโดนัทแทน ถ้าใครอยากได้เงินสดก็ให้เอาไปขายกันเอง
ส่วนที่เห็นตอนนี้ ก็เป็นโดนัทที่หัวหน้าเอามาจ่ายแทนค่า โอ ที กับเงินพิเศษที่พวกเราทำงานได้ตามเป้าค่ะ
เขาทำขนาดนี้ แล้วทำไมพวกคุณถึงยอมล่ะ
ก็หัวหน้าบอกว่า บริษัทเราขาดทุนหนัก ให้พวกเราอดทนช่วยบริษัทกันหน่อย ถ้าไม่ยอม พวกเราก็จะตกงานค่ะ
ใช่ครับ พวกเราไม่มีวุฒิไม่อยากตกงาน แต่ก็ลำบากใจ แล้ววันนี้รู้ว่าท่านประธานจะมาที่สาขาลำลูกกา พวกเราก็เลยมาหาครับ
โอเค โอเค พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินเดือนนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน ไปเดียว ไปทำงานเถอะ เดี๋ยวหัวหน้าว่า
อืม นี่พวกเธอไปไหนกันมา
เออคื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 อ
เออ พวกเราก็ไปตรวจแถวนี้มานะคะ
ใช่ครับหัวหน้า
ฉันไม่ได้สั่งสักหน่อย เอาล่ะไปทำงานกันได้แล้วอย่าเอาแต่อู้ ให้มันคุ้มกับโดนัทที่ฉันให้หน่อย
ครับ
เฮ้ย
เกือบไปแล้วนะ
อุ้ยขอโทษได้ไหมล่ะคนมันตกใจนี่
เฮ้ย นี่เมื่อไหร่เงินเดือนจะออกสักทีนะเนี่ย เลยมาสองวันแล้ว ยังไม่โอนมาให้เลย เลขาวัน ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชัชริศท่านประธานเรียกพบค่ะ
ท่านประธาน เรื่องอะไรเหรอครับ
ดิฉันยังไม่ทราบรายละเอียดมากค่ะ แต่น่าจะเป็นเรื่องเงินเดือนกับเรื่องการอัปเดตตำแหน่งของคุณชัชริศค่ะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปพบท่านประธานเลยครับ ครับสวัสดีครับ
เออหัวหน้าครับ แล้วเงินเดือนของพวกเราล่ะครับ
ก็เหมือนเดิมไง
เหมือนเดิม คืออะไรเหรอคะ
โดนัทไง ถ้าอยากได้เป็นเงิน ก็เอาไปขายกันเอง
ไหนท่านประธานบอกว่าจะจัดการให้เราไง
นั่นดิ ไม่เห็นจะทำอะไรเลย
เชิญครับ เชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ท่านประธานเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับที่นำเงินเดือนมาให้ผมด้วยตัวเองเลยแถมยังจะมาอัปเดตตำแหน่งให้ผมอีก
ไม่เป็นไรครับ คุณชัชลิตเปิดดูได้เลยนะครับ
ครับท่านประธาน โดนัท นี่มันอะไรครับท่านประธาน
ก็เงินเดือนคุณไงครับ
เงินเดือนผม แต่นี่มันโดนัทนะครับนี่ผมไม่เห็นเงินสักบาทเลย
ถูกแล้วล่ะครับ เพราะคนอย่างคุณ ไม่ควรได้รับเงินสักบาท ผมไปดูการเบิกเงินจ่ายเงินเดือนให้คนงานแล้ว คุณเบิกงบไปปกติทุกอย่าง แล้วคุณก็ทำเรื่องสั่งซื้อโดนัทแจกคนงาน คนละ ห้าพัน บาท แต่คนงานได้โดนัทแค่คนละสิบชิ้น นี่มันตกชิ้นละห้าร้อยเลยนะครับคุณชัชลิต
เออ ท่านประธานครับผมไม่ได้ตั้งใจผมอธิบายได้นะครับผมผมขอโทษ
ไม่ต้องรีบขอโทษหรอกครับ เปิดของในกระเป๋าดูให้ครบก่อนสิครับ
หนังสือแจ้งพ้นสภาพการเป็นพนักงาน นี่ท่านประธานไล่ผมออกเหรอครับ
ใช่ครับ เชิญคุณเก็บข้าวของแล้วออกไปได้แล้วครับ ผมไม่ต้องการหัวหน้าคนงานนิสัยแบบคุณ
แต่แต่ว่า
เชิญครับ
หืม
เดือนนี้คงได้กินโดนัทแทนข้าวแล้วล่ะมั้ง
ก็ยังว่าแหละ เสียงคนงานอย่างเรา ใครก็จะสนใจ
ต้องสนใจสิครับ
ท่านประธาน
เพราะคนงานก็คือพนักงาน ทำงานเพื่อองค์กรเหมือนกัน นี่ครับ เงินเดือนเดือนนี้ของพวกคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เออเออ แล้ว หัวหน้าเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ หัวหน้าของพวกคุณ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ขอบคุณอีกครั้งนะคะท่านประธาน พวกเราไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นสิ่งที่พวกคุณควรได้รับอยู่แล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรก